ครับ
เพราะว่า ไอ้ไอ้เราไม่ได้คุกคีอยู่ถ้าไอ้ใจโฮอยู่เลย
ครับ
ถามเขาได้เลยนะ
ครับแล้วมวลมวลสารมวลสารที่แปะบอกเนี่ยคือเขาสร้างหลวงปู่แกไม่ได้ทำง่ายๆที่ว่าเขาเขียนเป็นภาพนี่เขียนยังไงนะฮะ
เขาชำนาญกับผม พวกเกสรดอกไม้ที่บูชาพระอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แล้วก็ไอ้พวกข้าวก้นบาตรอะไรเนี่ยก็ตากแห้งเป็น หลายๆอย่างอ่ะเหมือนกับสมเด็จโตทำอ่ะ
อืมครับ
คล้ายๆกับ คือแบบว่า ดอกไม้บูชาพระอะไรตากแห้งแล้วก็เอามาป่นรวมกันหลายๆอย่าง
ครับ ครับ แล้วก็การทำราหูที่แกเขียนกระดานชนวนเนี่ยเขาเขียนเป็นคาบยังไงนะครับแปะ
แต่ เป็นคาบก็เหมือนเป็นเป็นเที่ยวของวันหนึ่งวันหนึ่งเท่าไหร่กี่กี่บทกี่อะไรเนี่ย
อืมแสดงว่าแก
หมายถึงสวดเขียนยันน่ะกี่บท
ครับ
ถึงจะพอ ลบได้อะไรเนี่ย
ครับ
วันวันหนึ่ง
สวัสดีครับพี่ดำครับ อืม
ไม่ใช่ทำง่ายๆคือเขียนกระดาษเขียนยันกระดานชนวนอ่ะเขียนลบเขียนลบเนี่ย
ไม่ได้ทำง่าย
กี่ครั้งต่อวันเนี่ย ถึงจะถึงถึงถึงจะจบถึงจะหยุด
ๆครับ
แล้วก็เสร็จแล้ว เวลาถึงจันทร์คาตทีแล้วจะถึงเอาผงนั่นนะมาพิมพ์
แล้วเวลาหลวงพ่อท่านกดเนี่ย คือกดก็คือตอนที่เริ่มจับสุริยชาติก็คือจับใช่ไหมครับ พอจับเสร็จปุ๊บก็คือจะเริ่มกดตอนนั้นเลย
พอเริ่มจันทร์คาตเลิกติดท่านก็เลิกทำพระพิมพ์พระ
อ๋อเริ่มพิมพ์พระ
พอพอหมดแล้วก็เลิกหยุด
ได้เท่าไหร่คือเท่านั้น
ได้เท่าไหร่เอาแค่นั้นเลย
แล้วราหูองค์แรกที่แปะได้มาเนี่ยแปะได้มาในปีพศเท่าไหร่ครับได้จากอาจารย์พัฒน์เนี่ย
ผมน่าจะ ประมาณ ศูนย์แปดเก้าแปดไม่ได้
ประมาณปีศูนย์แปด
ศูนย์แปดหรือถึงสิบกว่า
ครับแสดงว่าได้มาตอนปีศูนย์แปดแต่ว่ามีทำก่อนหน้านั้นอีก
น่าจะทำก่อนหน้า
เพราะว่า
เพราะตอนก่อนหน้าผม ผมยังเป็นวัยรุ่นอ่ะเล่ร่อน
ครับ
ยังไม่มีครอบครัว
ฮะ
ก็ไอ้เรื่อง วัตถุมงคลก็ไม่ค่อยได้หา
ครับ
มาหาเอาตอนอยู่มาอยู่ตรงนี้ละประมาณหนึ่งสองอ่ะเริ่ม
อื
เริ่มหา
มตอนที่มาสร้างร้านตอนสองพันห้าร้อยสิบสองแล้ว
ผมผมย้ายมาอยู่ตรงนี้ปีหนึ่งสองอ่ะ
ครับ คือหลวงปู่ท่านก็คือไม่แกเป็นคนดูฤกษ์ยามเวลาจะ
เออ
เวลาจะให้ใครก็เลยไม่ได้ให้ง่ายๆนะ
น่าไม่มันถึงบอกว่าพระท่านให้คนยากเพราะท่านทำยากไง
ครับ ท่านทำยาก
คือท่านจะให้ใครเนี่ยเหมือนกับท่าน ท่านจะดูแบบ ดูแบบลักษณะคนที่จะเอาด้วยอ่ะ
ครับ
แล้วหมายถึง วันที่จะให้อะไรพวกเนี้ย ขนาดนายตำรวจเนี่ยบ้านหอพักช้างมงคลเนี่ย
ครับ
ไปขอท่านยังไม่ให้เลย
รองผู้บังคับการนะนะฮะ
โอ้ยท่านโกรธชิบหาย
อืม
เป็นถึงนายตำรวจแล้วไปขอพระท่านองค์ท่านไม่ให้
อืม
แกโกรธอาจารย์พัฒน์หน้าดู
อ๋อราหูรุ่นแรกนี่แปะมาได้ตั้งแต่ปีศูนย์แปดแต่แกสร้างก่อนเพราะว่าเกิดสุริยุปราคาเนี่ยในช่วงนั้นน่ะมันมีสองสี่เก้าแปดครั้งหนึ่งด้วยเหมือนกัน สองพันสี่ร้อยกว่า
เก้าเก้าแปดผมไม่ทัน
ครับไม่ทัน
แต่ผมทันศูนย์แปด
ครับ
เพราะก่อนที่ครูใหญ่ที่โรงเรียนวัดภักดีนรเศรษฐ์เนี่ย
ครับ
แกเป็นคนที่นั่น แล้วก็ชอบกัน
อืม
ถวายพระ
ครับ
นั่งเรือขับเรือหางยาวไปกัน
อืมสมัยก่อนไปนี่คือไปเรือหางยาว
ต้องไปกันไปเรือหางยาว ไปโอ้ย ผมก็ทำบุญกับท่านเยอะนะ คือก่อนนี้เรียนนักธรรมอ่ะไฟฟ้ามันไม่มี
ครับ
ต้องใช้เครื่องปั่นไฟอ่ะ
ครับ
แล้ว วัดบ้านนอกอ่ะคนศรัทธาเรื่องเงินทองมัน มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ครับ
แล้วอาจารย์ใหญ่โรงเรียนภักดีอ่ะ ก็บอกให้ช่วยหาตังค์ซื้อน้ำมันเติมเครื่องไฟ ปั่นเวลาเข้าพรรษาสอบนักธรรม ก็หาไปให้ถวายท่าน
อืม ก็คือหาน้ำมันแล้วก็ไปถวายหลวงพ่อพัฒน์ที่วัดแสนเกษมตอนที่เขาสอบนักธรรม
เรียนนักธรรมอ่ะสมัยก่อนลำบาก
ครับ
แล้วแล้วผู้คนมันไม่มีเหมือนอย่างนี้
อืม การคมนาคมก็ไปก็ต้องไปเรือใช่ไหมเมื่อก่อนสมัยก่อนยังไม่มีถนนใช่ไหม
เงียบ ไป ก่อนสองพันห้าร้อยไปเรือทั้งนั้นอ่ะ
พายเรือไป
สอง สองพันห้าร้อยก็ยังต้องไปเรืออยู่
ครับ
เพราะว่า สองพันห้าร้อยจะมีรถเข้ามาถึงหนองจอก
แล้วการเดินทางสมัยก่อนเวลาหลวงพ่อไปวัดสุทัศน์อย่างเงี้ยก็ไปทางเรือใช่ไหมฮะ
ไปทางเรือ
ไปทางเรือ
มันมีเรือรถเมล์ขาวกับเรือเมล์ขาวบริษัทเดียวกัน
อืมครับ
วิ่งวิ่งคลองแสนแสบเนี่ย
วิ่งคลองแสนแสบแล้วไปออกมีนบุรี
ไปตูน้ำปทุมวัน
ครับไป ประตูน้ำปทุมวันนู่นนะฮะ
ไป ไปได้สองทางไปนู่นไปพระโขนงกับไปประตูน้ำปทุมวัน
อ๋อไปได้สองทางเรือสมัยก่อนนะครับ
สมัยก่อนนั่งเรือ มีเรือเยืองกับเรือโดยสาร
แล้วคิดดูว่าการเดินทางยังลำบากคนยังแห่มาแบบเยอะมากมาหามาหาอาจารย์พัฒน์ บางคนมาจากบางกะปิมาจากลาดพร้าวมาจากดินแดงอ่ะมาหาแกที่เนี่ย คนเขาศรัทคนเขาศรัทธามากเลยนะสมัยก่อนนะ
ก็
ขนาดการคมนาคมลำบากอย่างเงี้ย
มัน มันมันลำบากแต่คล้ายๆว่า มันยังไงอ่ะคนมีจิตศรัทธาเขาก็ไปกันเดินได้
ครับ
ก็เหมือนสมัยก่อนน่ะแค่สระบุรีไปพระพุทธบาทอ่ะ โอ้โห
อืม อืมครับก็ขอบคุณมากวันนี้ก็ได้ข้อมูลดีๆฮะก็สวัสดีพี่อนุพี่ศักดิ์นะครับทุกๆคนนะฮะ